ค่ะ เด็กๆจับตามครูวินะคะ Head shoulder knee toe เอาใหม่นะคะ Head shoulder knee toe ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงค่ะ และทำท่าตามด้วยนะคะ Head shoulder knee and toe knee and toe Head shoulder knee and toe knee and toe and eye and ear and mouth and nose. Head shoulder knee and toe knee and toe อีกหนึ่งรอบไหมคะ Head shoulder knee and toe knee and toe Head shoulder knee and toe knee and toe and eye and ear and mouth and nose. Head shoulder knee and toe knee and toe เก่งมากเลยค่ะเด็กจับตามทันหรือเปล่าคะ เอาล่ะ ได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้ว เราไปเล่นเกมกันต่อเลยค่ะ จ้า เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วใช่ไหมคะแน่แล้วคุณครูวิจะพาเด็กๆมาเล่นเกม จับคู่ ตัวอักษรกับ คำศัพท์หรือภาพนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆจำได้ไหม มีตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรคะ A A ant มดเก่งมาก C cat แมว E egg ไข่ นี่ค่ะ ตัว F F flower ดอกไม้ B bird นก แล้วก็ D dog สุนัข เดี๋ยวครูวิจะให้เด็กๆช่วยครูวิหาให้หน่อย หาเพื่อนเขาหน่อยว่า เขาอยู่ตรงไหนนะคะ อักษรที่เหมือนกันกับคำศัพท์นะคะเด็กๆ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเล่นกันเลยค่ะ ชื่อ ตัวอะไรคะ ตัวอักษรอะไรคะเด็กๆ ฮะ D D อะไรนะคะ D dog สุนัขอยู่ตรงไหนช่วยหาหน่อย อันนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ เอ๊ะ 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 อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เก่งจังเลยค่ะ เยี่ยมยอดเนี่ยเด็กๆ สายตาดีมากเลย ตัวต่อไป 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 ตัวอะไรนะ ตัวต่อไป ว้าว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 ปุ๊บ ตัวอะไรนะคะ B B bird นก นกอยู่ไหนนะ bird bird อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ ant ไม่ใช่ bird อยู่ไหนคะ อยู่ไหน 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 เยี่ยมยอดอยู่ตรงนี้เก่งมากเลย B bird ใช่ไหมคะ B bird นกเหมือนกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆต่อไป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 ตัวอะไรตัวอะไรปึ๊บ ตัวอะไรนะคะ C C cat แมวเมีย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 วอยู่ตรงไหนคะ ฮะอยู่ตรงไหนคะ เก่งมากเยี่ยมยอดอยู่ตรงนี้ C cat แมวโอ้โหเยี่ยมยอดต่อไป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  อะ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  ฟุ๊บ อะไรนะคะ E E egg ที่กินทุกเช้า อะไรนะคะ E egg ไข่เก่งมากไข่อยู่ไหนนะ ไข่ A egg ไข่มาทำอะไรนะไข่ดาวไข่เจียวอยู่ตรงไหนอ้าวตรงนี้อ้าวไม่ใช่ ตรงนี้เยี่ยมยอดถูกต้องค่ะ ต่อไปต่อไปตัวไหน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  เด็กๆมาดูกันตัวไหนคะ วุ๊บ ตัวอะไรนะคะ F F flower ดอกไม้เอ๊ะดอกไม้อ่ะเด็กๆช่วยชี้หน่อยอยู่ตรงไหนคะตรงไหนคะไหนเอ่ย flower ดอกไม้โอ้โหเยี่ยมยอดเลยค่ะ เด็กๆเก่งจังเลย F flower ดอกไม้ เหลืออะไรอีกเหลือตัว อะไรนะ ปุ๊บ ตัว A A ant มด เก่งมากมดอยู่ ตรงไหนชี้ ตรงนี้ถูกต้องค่ะเยี่ยมยอดเลย A ant มดนะคะ เด็กๆถูกต้องเลยค่ะเยี่ยมยอดเลย A ant มดใช่ไหมคะ C cat แมว E egg ไข่ ต่อไป F flower ดอกไม้โอ้โหเยี่ยมยอด B bird นกโอ้โห D dog สุนัขเยี่ยมยอดค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆเมียวเมียวอะไรนะคะ C cat แมวโห หงหงหงอะไรนะคะ Dog สุนัขแล้วทำท่าอย่างนี้ล่ะ อะไรนะคะ Bird นกเก่งมากเยี่ยมยอดเลยค่ะเด็กๆสนุกไหมคะ สนุกมากเด็กๆทบทวนนะคะฝึกอ่าน ทบทวน A ถึง Z นะคะสำหรับวันนี้ครูวิไปแล้วค่ะบ๊ายบาย